ตัวนี้เป็นเครื่องซักผ้าของ samsung นะครับ สิบหก กิโล ซื้อมาได้สองเดือน ตอนนี้คือเสีย เนี่ยหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ของดาวนี่ติดด้วยนะครับ ตัวนี้เขาจะแถมผลิตภัณฑ์ซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวนี่นะครับ ที่จริงตรงด้านหน้านี่มันจะมีสติกเกอร์ติดรับประกัน ยี่สิบ ปี แล้วก็ประหยัดไฟเบอร์ ห้า แล้วก็มีสติกเกอร์ของดาวนี่ติดด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยเขาจะแถมผลิตภัณฑ์ของดาวนี่แบบนี้มาด้วยนะครับ ตัวนี้สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ ตอนนั้นน่าจะซื้อแปดเดือนแปดหรือเปล่า เดือนกันยานะครับ ใช้ใช้ใช้ได้มาสองเดือน ตอนนี้อาการก็คือน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็เครื่องมันก็นับเวลาถอยหลัง แล้วมันก็น้ำไม่เข้านะครับ เครื่องมันนิ่งน้ำไม่เข้า จากนั้นก็ขึ้น โฟร์ ซี หรือว่า สี่ ซี นะครับ แล้วเครื่องก็ไม่ทำการซัก แล้วผมก็เลยเข้าไปหาข้อมูลดูใน YouTube นะครับ แล้วก็ปรากฏว่าเจอคนที่ใช้รุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็คือเจอปัญหาเหมือนกัน คนอื่นก็เจอ ก็คือจะมีปัญหาก็คือใช้ได้ไม่นานครับ แป๊บเดียว น้ำก็ไม่เข้าเครื่องแล้ว ของผมเองก็นับครั้งได้ประมาณ ห้า ครั้งเองนะครับ ครั้งที่หกก็ใช้งานไม่ได้แล้ว ถ้าใครจะซื้อเครื่องซักผ้าของ samsung นะครับ ก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับ ส่วนคนอื่นที่เจอปัญหาก็คือเจอปัญหาซักผ้าเสร็จไปแล้วนะครับ ไปเปิดดูตรงที่เราใส่ผงซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็คือปรากฏว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มยังเหลือเหมือนเดิมนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาบอกด้วยว่ามันเกิดจากตรงไหนนะครับ มันอาจจะเกิดจากตรงที่ ตรงที่เดียวกันกับของผมนะครับ และปัญหาต่อมาก็คือเครื่องทำงานวนนะครับ เหมือนซักผ้าเสร็จหรือว่าปั่นเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าเครื่องซักอีกรอบแบบนี้นะครับ ทำวนๆไปไม่เสร็จสักทีนะครับ ก็เจอปัญหาประมาณนี้นะครับ ประมาณสามอย่าง ก็คือน้ำไม่เข้าเครื่อง ผงซักผ้าไอ้ น้ำยาปรับผ้านุ่มยังเหมือนเดิม แล้วก็ เครื่องทำงานวนนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ ไม่มีโปรแกรม ปั่นอย่างเดียวนะครับ ปั่นแห้งอย่างเดียวไม่มี และพูดถึง การทำงานนะครับ เสียงเงียบครับ เงียบมาก เพราะว่าเครื่องมันทำงานเบามากนะครับ มันซักแบบ เหมือนแลดูจะไม่สะอาดครับ เครื่องมันเบานะครับ ทำงานเบาเกิน ทั้งที่สติกเกอร์เขาติดไว้นะครับ เขาบอกว่าพลังซักสะอาดนะครับ บวกกับดาวนี่นะครับ แล้วก็ หรือว่าเขาทำเครื่องเบาเพื่อประหยัดไฟ เพราะว่า ตัวนี้เขาก็บอกว่าประหยัดไฟด้วย แต่ว่าหลักๆแล้วเรา จะซักผ้าแล้วก็ต้องการความสะอาดนะครับ ก็อยากให้ samsung ได้ดูคลิปนี้นะครับ ว่า ผู้ใช้งานเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ คนอื่นก็เป็น ใช้ได้ไม่นานครับ แป๊บเดียว เดือนสองเดือนนะครับ มีปัญหาแล้ว ถ้าใครจะซื้อ samsung ก็ ลองดูคลิปนี้ก่อนครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนลองแชร์ไปให้ samsung ดู หรือว่าแชร์ไปให้คนอื่นดูด้วยนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเครื่องซักผ้า samsung อ่ะ ต่อมาผมจะมาบอกว่า สิ่งที่มันเสียหายเนี่ย มันเกิดจากตรงไหนและผมแก้ปัญหามันยังไงนะครับ ก็คืออาการน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ ขึ้น สี่ ซี ก็คือ เนี่ย ผมจะมาถอดตรงตรงนี้ออกนะครับ พลาสติก แถบนี้ออกไปนะครับ เพื่อที่จะมาเอาถอดเอาตรงนี้นะครับ เขาน่าจะเรียกว่า solenoid solenoid valve นะครับ ตรงที่น้ำเข้าตรงนี้นะครับ เราก็จะถอดตรงพลาสติกตรงนี้ออกสกรูน็อตประมาณหกตัวนะครับ ก็ไม่ยากครับเอาออกง่ายๆ และตรง น้ำเข้าตรงนี้ก็ งัดออกง่ายๆเหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาดู พอเอาออกมาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เนี่ยมันเป็นตัวเดียวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่ติดมากับเครื่อง นี่เขาเรียก solenoid valve นะครับ ประมาณนั้น คือ น้ำมันจะเข้าจากตรงรูนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ออกมาสองรูนี้ ไอ้สองรูนี้ก็คือตรงนี้ก็คือน้ำซักนะครับ ตรงเราใส่ผงซักผ้านะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ น้ำปล่อยน้ำไปตรงน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เนี่ยแหละ ผมคิดว่านะครับ คนที่เจอปัญหาน้ำยาปรับผ้านุ่มยังอยู่เหมือนเดิม ก็อาจจะเป็นที่ solenoid ตัวนี้เสียนะครับ มันมีสองตัวใช่ไหมครับ ก็อาจจะตัวนี้เสีย แล้วก็อนาคตก็อาจจะเสียทั้งสองตัว แล้วก็ทำให้ซักผ้าไม่ได้ อ่า ตอนที่ผมแกะออกมานะครับ ผมก็จะมาทำการวัดดูนะครับ ว่ามันดีหรือมันเสียนะครับ ก็จะตั้งไปที่ อาร์ ยี่สิบ เค นะครับ ตัวนี้คือตัวที่ติดมากับเครื่องนะครับ ก็จะมี คิว อาร์ code สองตัวแบบนี้นะครับ คือผมแกะออกมาแล้วก็วัดดู ปรากฏว่าเสียทั้งสองนะครับ ไม่มีค่าอะไรขึ้นนะครับ เสียทั้งสองเลยครับ ผมคิดว่ามันจะเสียแค่ตัวเดียวนะครับ แต่สรุปว่าเสียทั้งสอง แล้วมาดูตัวที่ดีนะครับ ตัวที่ซื้อมาใหม่ ตัวนี้ครับ จะมี คิว อาร์ code ฝั่งเดียวนะครับ ถ้าตัวดีนะครับ เวลาเราวัด มันจะมีค่าขึ้นมานะครับ ก็คือค่าประมาณ สี่จุดแปด นะครับ สี่จุดแปด เค นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นทั้งสองแบบนี้นะครับ แต่ตัวที่ติดมากับเครื่องไม่ขึ้นเลยครับ และตัวนี้ตัวติดกับเครื่องนะครับ ดูนะครับ นี่มันขยับได้แบบนี้เลยครับ แต่เบาๆแบบนี้ เนี่ยทั้งสองเลยนะครับ ขยับได้ทั้งสองเลยนะครับ ตัวนี้ขยับ แต่ตัวที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ มันจะแน่นเลยนะครับ มันจะขยับไม่ได้เลยนะครับ จะแน่นเลย นี่ ทีแรกผมคิดว่ามันน่าจะเสียแค่ตัวเดียวเองนะครับ แต่โอ้โห สรุปว่าเสียทั้งสองตัวเลยนะครับ ผมก็เลยทำการสั่งมาเลย สั่งมา สองชุดเลยนะครับ แบบนี้สองชุดเลย เพื่อมาเตรียมไว้เผื่อมันเสียอีกนะครับ ก็คือ อย่างน้อยเราก็ได้เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ คือวงจรมันยังไม่เสีย อย่างน้อยเราซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนแล้วก็ใช้งานต่อได้ ก็ยังถือว่าดีอยู่ คือราคาผมซื้อมาก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ชุดแบบนี้ หรือว่าเราจะซื้อแค่ตัวโซลินอยด์ตัวนี้มาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ถอดตัวนี้ออกมา เปลี่ยนใส่ตัวเดิม แต่ ผมก็แนะนำว่า ซื้อแบบเป็นชุดแบบนี้มาเลยนะครับสำหรับ เราที่มาทำเปลี่ยนเองนะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะครับ เวลาต่อสายไฟกลับเข้าที่เดิม ก็ประมาณนี้แหละครับ สิ่งที่จะแก้ไขได้ก็คืออาการ น้ำไม่เข้าเครื่องนะครับ ขึ้น สี่ ซี หรือว่า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็อาจจะแก้ไขได้สองอาการนี้ ก็คือซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนแล้วก็ มันก็กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นะครับ ส่วนที่ใครคิดว่าจะซื้อก็ ลองคิดดูอีกทีครับ ถ้าใครได้เจอคลิปนี้ก็ถือว่า โชคดีนะครับ